สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำขนมเทียนไส้เค็มพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาตัดใบตองกันก่อนนะคะ เอาขนาดประมาณฝ่ามือค่ะ เราก็จะพับครึ่งเลยนะคะ เราจะตัดเป็นรูปหยดน้ำค่ะ นี่ด้านบน ก็ด้านล่างก็โค้งนิดนึงค่ะ จะตัดให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยพับครึ่งมานะคะ แล้วก็ตัดด้านบน อันนี้ก็ด้านล่างค่ะ โค้งนิดนึง ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำใบเล็กซ้อนด้านในนะคะ อันนี้ใบเล็กซ้อนด้านใน ใครจะตัดสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ อันนี้เราโค้ง หัวท้ายเหมือนกันค่ะ ก็จะมาซ้อนด้านใน ใบตองใหม่ๆเขาจะมีความกรอบค่ะ เวลาห่อก็จะแตกนะคะ เราต้องมาผึ่งลมในบ้านหรือไม่ก็ไปลนไฟก่อนก็ได้ค่ะ มาดูการลนไฟใบตองให้นิ่มค่ะ เนี่ยให้เขาขึ้นมันแค่นี้ก็พอนะคะ มันเงา ถ้านานกว่านี้เขาจะไหม้นะคะ แล้วใบตองก็จะไม่สวยค่ะ เนี่ยดูอีกทีค่ะ เนี่ยขึ้นเป็นมันแบบนี้ก็พอค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ดใบตองกันก่อนนะคะ เราก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆค่ะ แล้วก็มาเช็ด ทำความสะอาดใบตองค่ะ เช็ดเสร็จแล้วเราก็มาทาน้ำมันพืชนะคะ เพื่อกันขนมเขาติดใบตองค่ะ ทาแล้วเราก็จะประกบไว้อย่างนี้เลยนะคะ มาทำใบต่อไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูวัตถุดิบกันกวนไส้กันค่ะ เอาถั่วเขียวกระเทาะเปลือกแช่น้ำไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาล้างน้ำ ล้างให้สีเหลืองหมดเลยนะคะ ล้างจนได้เป็นน้ำใสแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อต้มกันนะคะ ถ้าใครไม่ต้มก็เอาไปนึ่งแทนได้นะคะ ถั่วนิ่มประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็เทเอาน้ำออกมั่งนะคะ น้ำมันเยอะไปค่ะ มาเตรียมกระทะกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่สามเกลอค่ะ สามเกลอก็คือพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะ คนจนหอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วเหลืองที่เราต้มไว้นะคะ จากนั้นก็มาผัดคนแล้วก็ขยี้ขยี้ค่ะ เพื่อให้เขานิ่มนวล พอน้ำเขาเริ่มแห้งแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ก็ใส่ซีอิ๊วเพิ่มความหอมนะคะ ผัดจนเนื้อแห้งแบบนี้นะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาเย็นเขาจะแห้งยิ่งกว่านี้อีกนะคะ พอไส้กวนเริ่มอุ่นๆเราก็มาปั้นเป็นก้อนนะคะ ก้อนไซส์ขนาดที่เราชอบเลยค่ะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ เราจะปั้นขนาดนี้ประมาณนี้ค่ะ ปั้นไส้เสร็จแล้วเรามาดูวัตถุดิบตัวแป้งกันนะคะ เอาน้ำใส่หม้อนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราจะเคี่ยวให้เหลวก่อนนะคะ เราสีเข้มประมาณนี้ค่ะ เทแป้งใส่อ่างผสมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะ แต่ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงใส่ได้ ไม่งั้นแป้งเขาจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ น้ำค่อยๆใส่ไปนะคะ ใส่แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะทำแบบเหลวนิดๆนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรามาห่อขนมกันค่ะ แล้วก็เอาแป้งใส่ค่ะ แป้งใส่แล้วก็เอาไส้ใส่ ขนาดนี้ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็พับไปแบบนี้ค่ะ ซ้ายขวาได้หมดเลยค่ะ ตลบลงมา แล้วก็เก็บ พับสอดค่ะ นี่เป็นแบบที่1นะคะ เราจะทำให้ดู2แบบค่ะ พับตลบเข้าไปนะคะ สองข้าง พับเข้าหากัน เก็บชาย พับตลบลงมาแล้วก็สอดเข้าไป เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แบบที่2นะคะ ใส่ขนมเสร็จก็พับลงมาแบบนี้ค่ะ ตลบลงมาเลย ไปด้านหลังค่ะ ตลบไปด้านหลัง แล้วก็สอดค่ะ เรียบร้อยค่ะ แบบที่2มาเตรียมนึ่งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เราจะต้มเป็นเวลา 20 นาที หรือจนกว่าขนมเราสุกค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ขนมเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาเย็นแล้วเรามาแกะดูกันนะคะถ้าใครอยากเก็บขนมไว้นานๆ แนะนำให้แช่ห้องฟรีซนะคะ จะอยู่ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะเนื้อแป้งเขาจะนุ่มค่ะ อีกวันหนึ่งก็ไม่เสียนะคะ โดยที่ไม่ต้องอุ่นเลยค่ะ ไส้กำลังพอดีค่ะรสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ แต่ใครต้องการเผ็ดกว่านี้ก็เติมพริกไทยได้อีกนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำเองได้ไม่ยากเลยค่ะ ทำกินทำขายก็ได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ